กำลังไปกำลัง
โจมตี
เฮ้ยมันต้องได้สักตัว เอออลิเตอร์ตาย
วอนหาเรื่องเองนะ
เกมนี้อลิสเตอร์
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
เนี่ย น่าจะ roam ปะ เอออลิสเตอร์ roam เจอยืนเลนเจอกับมาลอด
ฝากดูแลป้อม
มาลอดน่าจะเป็นสาย damage
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดูจากพลังแฝงที่เอามา
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ฮ่า เฮ้ย ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ย ย่า ฮ่า บุกทะลวง
เฮ้ย ไปโดนป้อมยิงทีหนึ่ง ทีหนึ่งก็เสียเปรียบโคตรเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
ฮ่า ย่า
แต่ยังไม่เสีย flicker
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
มาหลอดเลือดแค่นั้นเอง
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
กำลังไปกำลังไป
โจมตี
เฮ้ยมันต้องได้สักตัว เออ
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
สวยสวยนาคอส เออสวย
กลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่ได้เอ้ยเฮียใครมา เดี๋ยวอุ้ยดูดเลือดไม่ทัน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย่า
อุ้ยแรงแรงแรง แรงแรง เออ
ดาบของฉัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเปล่งประกาย
ยังไม่สี่เรายังไม่สี่โอเคมาหลอดปาดไปแล้ว
อยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ย
อ้าวไปไหนครับ
โจมตี
ไม่ต้องคุณไม่ต้องโดด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บุกทะลวง
ไม่ต้องโดดมาหลอดอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ฮ่า ย่า เสร็จฉันละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮ่าอยู่ด้วยกันก่อน
ต้องการกำลังเสริม โจมตี ศัตรูเลนโจมตีของเราถูกโจมตี
ไม่ตายไม่ตายโดนดอกนี้ไม่ตาย
ย่า บุกทะลวง ย่า
ถอย
โอเคถอยก็ถอย
Slayer
โอเคทูเลนได้ไปแล้ว มีโอกาสที่ทูเลนจะมาแก๊งกับเราเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่เห็นทูเลนใน map เนี่ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โอเค
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
หลอดโดดไปไหน มาครับ นั่นแหละ เขากลัวมาเยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงก็สแลนหน้าจังเลย มึงก็สแลนหน้าจังเลยนาคอส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาหลอดมันอยากเจอกับกูตัวตัวไว้เพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ยิบหลบ เฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 
Ally has been defeated.
ต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An ally has been defeated.
โดนจับเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่กล้าบวกนะเว้ย คือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อลิสเตอร์มันอยู่อะถ้าไม่มีอลิสเตอร์นะแม่งบวกอยู่หรอก
Your tower has been destroyed.
เสร็จฉันละ
เออนั่นแหละ
Been defeated.
เสีย ทุกอย่างไอ้เหี้ยไม่คุ้มด้วย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ยิงไป
บุกทะลวง
สวย
You have defeated an enemy.
โอ้ยเหี้ยแล้วดิ
Dragon and Slayer have evolved.
ถอยละ ไม่เสี่ยง
โตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Dominating.
โจมตี
Your team has destroyed a tower. Double kill. Your team has destroyed a tower.
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เอ้ย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เฮ้ย
ถอย
ไม่มีตีถอยกัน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 ไม่รีบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีโจมตี Dark
โอ้โหเหี้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันเยอะมาก
สัก
จ้าเอตัวเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
ได้เวลาตีปิดประตูตีแมว
Ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
มา
Legendary.
หลอดอยู่ไหนวะ มึงไปไหนไม่ต้อง <laughs> ปิดประตูตีแมว มา ขอแล้วกัน
วอนหาเรื่องเองนะ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย ถอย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 
ถอย เลน Dark ระวังด้วย
เทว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  จ้าเอ๋
ข้างบนนี้
ตัวเองเกอร์ไหม
Dominating.
วอนหาเรื่องเองนะ
Legendary.
เอาแล้วเอาแล้วอาจารย์ กินพี่ยากหน่อยนะน้อง จะเอาพี่ต้องเอาทั้งทีม ลื่นอย่างกับปลาไหล
An enemy has been defeated. Double kill.
ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
Your team has destroyed a tower.
มาหลอดกูมอบแล้ว
Shut down.
อ้าว ชิปละ ชิปละเอาจุ้ย
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An ally has been defeated.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ฮ่า บุกทะลวง
โจมตี
Tower Legendary!
ประหลาดใจละสิ
คุ้มไหมนะ
An ally
คุ้มไหมนะ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม
defeated. An ally has been defeated.
มันคุ้มไหมวันนี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ปิดประตูตีมาหลอด
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มาหลอดตายสวย
Has been defeated.
เหลือใครทูเลนอลิเตอร์ เอ้ย เหลืออลิเตอร์กับไอ้นี่
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี
แรด
Dark Slayer
เทลเนี่ยน่าจะสายดันป้อมละ เพราะว่ามันเอาป้อมอย่างเดียวมันไม่สนไอ้นี่
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไม่เคลียร์ wave ก่อนวะ ชิปละ ไม่เพื่อนไม่สน wave เลย
ลุยแล้วนะ ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
รวมตัว
ตอนนี้เทลมีเคียวละ โอเค ปล่อยกลาง
skill Dark Slayer ยังไม่พร้อม รวม
อดีต
ดันล่าง
ตัวตีป้อมศัตรูเลย
เป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เทลมีเคียว เฮ้ย
รวมตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นาคอสมึง
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ไอ้เหี้ยไปห้าวไม่ถูกที่ถูกเวลา
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อยู่ด้วยกันก่อน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ดันไปให้ดาร์กดันไปเออนั่นแหละ
รวมตัว
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เอาดาร์กอ๋อดาร์กมัน
ถอย
เอาไว้แค่เคลียร์ wave เฉยๆ dark wave เนี่ย โอเค ลิเตอร์ตาย
วอนหาเรื่องเองนะ
กูก็ตาย
Shut down.
แม่งเมื่อกี้มั่วมากไอ้สัส
Enemy has
เออ
defeated.
โอเค
Enemy has been defeated.
ยังไงก็ชนะละ 100% แน่
Double
ตุบตุบมาหลอดบางอ่ะทุโหเอลสูยิงไม่กี่นัดก็เดี้ยงแล้วมาหลอดอ่ะ สวยเพื่อน ไป จบเกมนี้อ่ะ